มึงอย่ามาทำตัวน่ารักแถวนี้ได้ปะ กูไม่มีสมาธิทำแล้ว ก็ดีดิ
อ่า อ่า
ขอบคุณนะ นี่ไปซื้อมาจากข้างนอกอ่ะเนี่ย
เออดิ ก็เห็นว่ามาช้าไม่ได้กินข้าวแน่เลย ตอนนี้ก็เข้าแถวอยู่ ถ้าซื้อที่โรงอาหารตอนนี้นะ ได้เข้าห้องปกครองแน่
นี่ซื้อมาคืนตอนนั้นใช่ป่ะที่ไปคอนโดอ่ะ
เปล่า กูไม่ได้ซื้อมาคืน กูซื้อมาให้
หัวเราะอะไรวะ ทำไมไม่ไปเข้าแถวอ่ะ
ก็ตลกมึงอ่ะ รีบมากปะวะ
รีบดิสัตว์
กูไม่ไปเข้าแถวแล้ว แต่กูอยู่เป็นเพื่อนมึงเอง
มึงอย่ามาทำตัวน่ารักแถวนี้ได้ปะ กูไม่มีสมาธิทำแล้ว
ก็ดีดิ กูอยากแกล้งมึงอยู่พอดีเลย
เสร็จแล้ว
ไม่แก้ตรงไหนแล้วใช่ไหม
อืม ขี้เกียจทำแล้ว แล้วทำไมไม่ไปเข้าแถวอ่ะ
ก็กูเป็นคนรวบรวมส่งการบ้าน ถ้ามึงส่งช้า มึงก็โดนหักคะแนนดิ
แล้วถ้าเพื่อนคนอื่นทำช้ามึงจะรอปะ
รอ ก็เพื่อนกูทุกคนปะวะ
ใช่สิ กูมันก็สำคัญเท่าคนอื่นนี่
เธอจะรักฉันได้ไหมถ้าเธอยังไม่
ไอ้บุ๊ก ตั้งแต่กูรู้จักมึงมา วันนี้มึงน่ารักที่สุดเลยรู้ป่ะ
ว่าจะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้โปรดรักฉันได้ไหมขอร้องไม่อยากต้องเห็นเธอเป็นของใครจะอยู่บนโลกนี้ยังไง ถ้าไม่มีเธอเคียงข้างกัน ผิดหวังและเสียน้ำตาเท่าไร ก็ยังไม่คิดจะท้อใจ เพราะฉันเชื่อว่ารักแท้มีจริงเพราะฉันเชื่อมาจนหมดใจ
คงหมดเวลาของเรากลับคืนสู่ความว่างเปล่าเรื่องราวที่มีแค่เราที่รู้กันเท่านั้นมันเกิดจากความรู้สึกหรือเป็นแค่เพียงคนเหงา ที่มาเจอกัน มันอาจไม่เรียกว่ารักแต่มันดีพอให้ฉันลืมเธอไม่ลง แต่ความจริงคือฉันไม่ควรอยู่ตรง นี้ต่อไปเมื่อรู้ทั้งรู้ว่าเธอมีเขา ทั้งใจ ก็แค่เรื่องของคนเหงา ที่ไม่มีวันต่อไปสุดท้ายแล้วผิดที่ฉันที่มันเกิดพลาดใจ คิดถึงแต่เรื่องเมื่อคืน